คู่รักสุดหวานยกบ้านเที่ยวเปิดภาพทริปครอบครัวสุดอบอุ่น ถือเป็นคู่รักคู่หวานอีกคู่ของวงการบันเทิง สำหรับโตโน่ภาคินและณิชาณัฐณิชาที่มีโมเมนต์สวีทสวีทออกแกง มาให้แฟนๆโน่นี้ได้ฟินอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะช่วงหลังจากความสัมพันธ์เริ่มเปิดตัวกันชัดเจนก็ยิ่งมีโมเมนต์โค ลั่งรักออกมาแบบรัวๆ อย่างวันก่อนก็เพิ่งแท็กทีมกันไปร่วมวิ่งฝ่าลมร้อนและแสงแดดที่จังหวัดหนองคายในงานโอลิมปิกเดย์ สองพันยี่สิบสอง มาหยกหยกล่าสุดคู่นี้เขาก็แท็กทีมสองครอบครัวไปเที่ยวทะเลกันทั้งบ้านเก็บบรรยากาศเที่ยวทะเลแบบสุดชื่นม มื่น โดยคุณแม่ยุ้ยของสาวนิชาได้เก็บภาพสุดอบอุ่นนี้มาฝากให้แฟนๆได้ชมพร้อมแคปชั่นว่า ในเมื่อลูกๆได้หยุดหนึ่งวันก็จัดทริปหนึ่งวันก็ได้แหละขอบคุณทริปดีๆที่ดูแลกันนะคะโมอาน่าซีเจอร์นี่ ลุ้นกับฝนสุดๆสุดท้ายก็ได้ขึ้นเรือแฮชแท็กถ้าบ้านอยู่บางนาพัทยาก็แค่ปากซอย